สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำ 3 สถานที่ที่นิสิตมมส นิยมไปใช้บริการและอ่านหนังสือสอบ จะมีสถานที่ใดบ้างเริ่มจากสถานที่แรกเลยค่ะ
Now I'm living my life and I'm doing just
สถานที่แรก MSU Space เป็นสถานที่ที่เพิ่งเปิดให้บริการภายในปี 2025 และอาคาร MSU Space ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่เรียนรู้สำหรับนิสิต มีกลุ่มโต๊ะมุมทำงานแบบเปิดให้เลือกที่หลากหลาย และเงียบสงบมีแอร์เย็น มีห้องประชุมให้จองสำหรับทำงานกลุ่มหรือการประชุมย่อย สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นปลั๊กไฟ Wi-Fi โต๊ะ เก้าอี้ ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่นั่งทำงานเป็นเวลานาน และสถานที่ที่ 2 สำนักคอมพิวเตอร์ เป็นหน่วยงานให้บริการด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และการสื่อสารหลักของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ใช้สำนักนี้เป็นศูนย์กลางของการให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ แก่ทั้งนิสิต บุคลากร และงานวิชาการอื่น ๆ และสถานที่ที่ 3 สถานที่สุดท้าย ห้องสมุดกลางหรือสำนักวิทยาบริการ ที่นี่คือขุมทรัพย์ความรู้ที่รวมหนังสือ บทความและพื้นที่นั่งอ่านบรรยากาศดีๆ เหมาะกับการอ่านหนังสือสอบ และเป็นสถานที่อำนวยความสะดวกของนิสิตหลายๆ คนในมมสค่ะ